สวัสดีครับ วันนี้มาดู วัตถุมงคลของหลวงปู่สิมนะครับ พุทธจาโรนะครับ วัดถ้ำผาป่องนะครับ อันนี้ก็จะมี ทั้งหมด 3 รุ่นนะหลักๆเลยนะครับ ดูด้วยรุ่นนี้ก่อนนะ เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ มีโค้ดสอเสือนะครับบางมีโค้ดเลข9นะ ต่อโค้ดนะครับ แบบนี้อยู่หลักร้อยนะครับ แบบนี้นะ เป็นพระ เก่าปีลึกนะ น่าจะปีประมาณ 1718 นะครับ นะ แต่ว่าไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ ประมาณสัก 500-600 บวกลบนะครับ ราคาขายนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อวะก็หลักพันนะครับ จะสู้ เหรียญเมตตากับ วงเข็มมาไม่ได้นะ และนี่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ โค้ดจะอยู่ทางซ้ายมือนะ ด้านหลังเป็นปิดตานะครับ ปี 17 นะครับ แบบนี้ก็อยู่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยต้นๆเลยนะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นเนื้อสำริดเนี่ยคือคล้ายๆเนื้อนวะนะ จะอยู่ หลักร้อยปลายๆนะครับ เมื่อก่อนเคยขึ้นไป1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นหลังยันนะครับ รุ่นนี้จะ มี2แบบนะ หลังนะครับ เป็นเนื้อ สำริดเหมือนกันนะ คือเนื้อนวะนะ เห็นไหมมีหลังปิดตากับหลังยัน นะครับ ราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะ บางคนบอกว่าเนื้อหลังปิดตานิยมกว่านะครับ นะ แบบนี้นะมี3เหรียญให้ชม ปึ๊บ นะครับ เผื่อใครเจอนะไม่ได้แพงนะ เป็นพระ เขาเรียกเป็นพระแบบย่อยๆนะครับ แบบนี้ก็เช่ารวมๆมานะครับ ก็ได้เงินนะครับ เป็นพระที่เปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ นะ ถึงจะย่อยๆก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ เมตตานะก็ยินดีรับเช่านะครับ หลายๆพันนะ 5,000 6,000 นะยินดีรับเช่านะครับ ช่วงนี้ก็ราคา drop ลงนิดนึงนะครับ ก็เช่าตามสภาวะนะครับ นี่เป็นปิดตารุ่นนี้ยังไม่เล่นนะ ไม่ค่อยนิยมนะครับ ปิดตามหาเศรษฐีนะ ปี 18 นะครับ เผื่อใครมีนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่สิมนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ถ้าเป็นเนื้อพิเศษพิเศษก็ ยินดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางทีเป็นเนื้อทองแดงอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างจะย่อยนิดนึงนะครับ แต่ถ้ารวมๆแล้วก็ยังได้ตังค์นะ แบบนี้ก็ได้หลักพันนะครับ หลักพันต้นๆนะ ก็รับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line ID @Guncm นะครับ Guncm นะครับ ยินดีรับเช่าพระนะครับ ขอบคุณครับ